หลังจากผงะไปครู่หนึ่งเจียงเฉินก็ถามว่าซีเว่ยเมื่อนานมาแล้วเมื่อผู้มีอำนาจหลายคนสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของ Chaos Realm ก็เกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดคุณรู้เกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้มากแค่ไหน จื่อเว่ยคิดหลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขากล่าวว่าอันที่จริงฉันสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของ Chaos Realm สองครั้งในประวัติศาสตร์ครั้งแรกมีการต่อสู้ที่ดุเดือดเกิดขึ้น แต่ครั้งที่สองการต่อสู้ไม่รุนแรงนักพูดถึงครั้งแรกเวลาแน่นอนเจียงเชนรู้ว่ามีการต่อสู้สองครั้งเกิดขึ้น สำหรับครั้งที่สองมันเป็นยุคของการผงาดขึ้นของกลุ่มดาวบนท้องฟ้าในโดเมนที่วุ่นวาย และมันก็เป็นยุคของการหายไปของกลุ่มบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว อย่างไรก็ตามการฝังศพบนท้องฟ้าครั้งที่สองนั้นไม่น่ากลัวมากนักเพราะจำนวนผู้ที่แข็งแกร่งในการฝังศพบนท้องฟ้าครั้งที่สองนั้นมีน้อยมาก จื่อเว่ยส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่าฉันไม่รู้อะไรมากนักทำไมคุณถึงถามเรื่องนี้กระทันหัน เจียงเฉินพูดด้วยรอยยิ้มที่นี่คือถ้ำชุยเย่มันถูกทิ้งไว้โดยชุยเย่และ Shuiyue Yue ถูกฆ่าโดยชายที่แข็งแกร่งใน Chaos Realm ดังนั้นฉันจึงอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยธรรมชาติ สำหรับการต่อสู้ครั้งนี้ซิเว่ยไม่รู้อะไรมากนักและอาจกล่าวได้ว่าเธอไม่เข้าใจเธอไม่สามารถตอบคำถามของเจียงเฉินได้เช่นกัน ถ้าอยากรู้ก็กลับมาที่ชางกางเมนกับฉันในตอนนั้นฉันผู้นำนิกายของชางกางเมนมีประสบการณ์การต่อสู้ครั้งนี้คนที่แข็งแกร่งในดินแดนที่วุ่นวาย เจียงเชนมองไปที่ซิเว่ยใช่จื่อเว่ยยบยักหน้าเจียงเฉินแต่คางของเขามันไม่ควร ไม่มีคนที่แข็งแกร่งใน Chaos Realm ใน Chaos Realm ถ้าคนที่แข็งแกร่งใน Chaos Realm ปรากฏตัวแม้ว่ามันจะถูกฉายเข้าไปใน Chaos Realm คนที่แข็งแกร่งใน Chaos Realm จะไม่สามารถต้านทาน เป็นไปได้ไหมว่าในยุคฝังศพแรกบนท้องฟ้ายังมีความลับซ่อนอยู่ หรือแม้ว่า WU เซี่ยวเหย่า Chaos ดาโอซูและโรงไฟฟ้าอื่นๆจะไม่ได้เข้าสู่ Chaos Realm แต่พวกเขามีความแข็งแกร่งของ Chaos Realm และสามารถขับไล่โรงไฟฟ้า Chaos Realm ได้ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ก็ไม่ถูกต้องเช่นกันหลังจากที่ WU เซี่ยวเหย่ามาที่เอเลสเขาท้าทาย Lord of the Wall of Heaven แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ทันใดนั้นเจียงเชนก็คิดมากคุณกำลังคิดอะไรอยู่ จื่อเว่ยดึงเจียงเฉินที่กำลังงุนงง โอ้ไม่มีอะไร เจียงเฉินตอบสนองทันเวลาสแกนสนามรบและพูดว่า นี่คือสนามรบโบราณไม่มีสมบัติล้ำค่าไปกันเถอะ ตกลง จื่อเว่ยยกยักหน้า ทั้งสองหันกลับมาวินาทีที่ทั้งสองหันกลับมาบูม บริเวณนี้สั่นสะเทือนทันทีหลุมที่ไม่มีก้นบึ้งปรากฏขึ้นบนพื้น และหลุมนั้นยังคงเต็มอยู่ ด้วยรูปลักษณ์ของหลุมลึกพลังที่น่ากลัวอย่างมากกระจายออกมาจากหลุมลึกพลังนี้กระจายการก่อตัวของเศษซากที่นี่โดยตรง และสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ก็เต็มไปด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่สัมผัสได้ตาย แสงเจิดจ้าพุ่งออกมาจากหลุมไร้ก้น ปรากฏขึ้นกลางอากาศของโลกนี้นี่คือดาบดาบนี้งดงามมากลอยอยู่กลางอากาศระเบิดออกด้วยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง นี่มัน ช่างเป็นดาบที่น่ากลัวเสียนี่กระไร ช่างหายใจแรงเสียนี่กระไร ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีสมบัติอยู่ในถ้ำชุยยูจริงๆ ดาบเล่มนี้เป็นของฉัน ด้วยรูปลักษณ์ของอาวุธวิเศษที่ไม่มีใครเทียบได้ทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกนี้คลั่งไคล้และบินขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วโดยต้องการที่จะคว้าดาบนี้ ชายที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ทุกคนคว้าดาบของพวกเขาเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งมีชีวิตอื่นเข้ามาใกล้ ชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้จึงยิงใส่กัน ทันใดนั้นการต่อสู้ที่ดุเดือดก็เกิดขึ้นในความว่างเปล่านี้ และผู้ที่แข็งแกร่งบางคนหลีกเลี่ยงสิ่งมีชีวิตอื่นและเข้าใกล้ดาบยาวที่สว่างไสว ทันทีที่เขาเข้าไปใกล้เขาก็ถูกพลังงานดาบอันน่าสะพรึงกลัวกำจัดออกไปทันที และรู้สึกละอายใจทันทีโดยไม่ทิ้งอะไรไว้เบื้องหลัง ในเวลาเพียงชั่วพริบตาคนที่แข็งแกร่งกว่าหนึ่งโหลถูกฆ่าตาย เมื่อเห็นเช่นนี้สิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ไม่กล้าที่จะพลีพลามเข้าไปใกล้ เจียงเฉินยังจ้องมองไปที่ดาบยาวที่สว่างไสวบนท้องฟ้าด้วยความประหลาดใจ เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคยจากดาบเล่มนี้ นี่คือพลังของเคออสไนโทน เจียงเฉินตกตะลึงนี่อาจเป็นดาบของบรรพบุรุษเคออสดาวดั้งเดิมหรือไม่ ในขณะนี้เสียงมาจากจิตใจของเจียงเชน นี่คือ Chaos Sword กระบี่ของ Chaos Dawn Ancestor ในอดีต นี่คือเสียงของ Blood Ancestor พูดให้แม่นยำคือเสียงจากร่างปีศาจของ Blood Ancestor หลังจากได้ยินคำพูดของบรรพบุรุษสายเลือดเจียงเฉินก็ยืนยันว่านี่คือดาบของบรรพบุรุษแห่งความโกลาหล เขาจ้องไปที่ Chaos Sword ดาบแห่งความโกลาหลมีออร่าที่แข็งแกร่ง และเจียงเฉินก็รู้สึกสะเทือนใจเช่นกัน แต่ดาบนี้ได้ฆ่าคนที่มีอำนาจมากมายไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อน ช่างเป็นดาบที่แข็งแกร่งจริงๆจื่อเวยอดประหลาดใจไม่ได้และพูดว่า ลมหายใจของดาบเล่มนี้แข็งแกร่งมาก เจ้าของดาบเล่มนี้จะไม่น่ากลัวไปกว่านี้หรือ จื่อเวยยังเปรียบเทียบอยู่ในใจ แม้ว่าเจ้าของดาบนี้จะยังไม่เข้าสู่สภาวะวุ่นวาย แต่เขาอาจมีพละกำลังที่จะต่อสู้กับปรมาจารย์แห่งคางเมน หลังจากที่ Chaos Sword ปรากฏขึ้นมันก็หายไปอย่างรวดเร็วหายไปในความว่างเปล่า การหายตัวไปของ Chaos Sword ทำให้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากงงงวย สิ่งมีชีวิตจำนวนมากเริ่มมองหา Chaos Sword แต่พวกเขาค้นหาไปทั่วโลกแต่ไม่พบร่องรอยของ Chaos Sword พ่อตาเกิดอะไรขึ้นในยุคฝังศพท้องฟ้าครั้งแรก เจียงเฉินถามเขาเกี่ยวกับร่างหลอนของบรรพบุรุษโลหิตในพื้นที่สร้าง แม้ว่าร่างวิญญาณนี้จะไม่สามารถสัมผัสถึงการมีอยู่ของเทพได้ แต่เขามีความทรงจำของเทพและเขารอดชีวิตจากยุคฝังศพบนท้องฟ้าครั้งแรก พื้นที่ที่สร้างขึ้นโดยเจียงเชนนั้นอยู่บนยอดภูเขาแห่งจิตวิญญาณ Blood Ancestor นั่งไขว่ห้างในแฟนทอม สีหน้าของเขาจริงจัง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่า อย่างที่คุณคิดสิ่งที่ฉายบน Chaos ไม่ใช่แค่ชุยยูแต่เป็นทั้งจักรวาล นั่นคือจักรวาลที่อยู่ตรงหน้าฉัน อัญญประกาศคู่ โรงไฟฟ้าทั้งหมดไม่สามารถถูกฉายเข้าไปในความโกลาหลได้ ดังนั้นพวกเขาจึงรวมกันและบังคับฉายจักรวาลนี้ และจักรวาลนี้ปรากฏขึ้นหลังจากความโกลาหล แต่มันไม่ได้ปรากฏขึ้นในตอนเริ่มต้น และมันจะเคลื่อนไหวหลังจากที่มันถูกค้นพบในภายหลังเท่านั้น การสู้รบในครั้งนั้นอาจกล่าวได้ว่าเป็นการทำลายล้างโลก ความโกลาหลผู้คนที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนเข้าร่วมในการต่อสู้ และผู้คนที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนเสียชีวิตอย่างน่าอนาถ บรรพบุรุษผีโลหิตกล่าวสั้นๆ 2-3 คำในตอนต้นของการต่อสู้เขายังเข้าร่วมในการต่อสู้ แต่ศัตรูแข็งแกร่งเกินไปไม่แค่ร่างอวตารฉายก็น่ากลัวมากเขากลัวตายเขาจึงหนีออกจากสนามรบไปกันเถอะ เสียงของซิเว่ยดังมาจากข้างหูของเธอเจียงเฉินรู้สึกตัวตามหลังจือเวย และทั้งสองออกจากสนามรบโบราณนี้ด้วยกัน จากนั้นพวกเขาก็พุ่งไปยังสถานที่ถัดไปที่มีตราประทับรูปขบวน ในขณะนี้สำนักงานใหญ่ของชุยยูเอเมน ซิงยุนนั่งที่หัวห้องโถงและด้านล่างคือผู้เชี่ยวชาญจากชุยยูเอเมนและเทียนโม่พาวิลเลียน ซิงยุนมองไปที่ชายที่แข็งแกร่งจำนวนนับไม่ถ้วนด้านล่าง ยืนขึ้นและพูดว่าทุกคนตอนนี้เป็นเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับประตูชุยยูและเทียนโม่พาวิลเลียนของฉัน ฆ่าวิญญาณ อย่างไรก็ตามนายท่านไม่ได้ตายในทันที เธอรู้ว่าก่อนที่เธอจะตายเธอวางแผนการฟื้นคืนชีพเมื่อเจ้านายฟื้นคืนชีพแล้วเขาจะเข้าสู่สถานะที่วุ่นวายและจะไม่มีที่สิ้นสุดในเวลานั้นใน9ภูมิภาคฉันมีสถานที่ในชูอียูเอเมน เมื่ออาจารย์ฟื้นคืนชีพแล้วพวกเจ้าทุกคนจะเป็นวีรบุรุษเสียงของซิงยุนดังก้องไปทั่วห้องโถงชุยเย่เหมินข้าจะไม่ปฏิบัติต่อท่านอย่างเลวร้าย ในขณะนั้นชายผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งลุกขึ้นยืนคุกเข่าข้างหนึ่งบนพื้นและกล่าวอย่างเคร่งขรึมท่านอาจารย์ท่านต้องการให้ข้าทำอะไรบอกข้ามามุมปากของซิงยุนยกขึ้นมีรอยยิ้มจางๆ อาจารย์ของข้าเคยได้รับทักษะท้าทายสวรรค์ที่เรียกว่าทักษะท้าทายความตายก่อนที่เขาจะยังมีชีวิตอยู่ เดดมิ่งเทียนคุงฟูเป็นทักษะในตำนานฉันไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเงื่อนไขการฝึกฝนของการฝึกนี้รุนแรงมาก ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันไม่มีจิตวิญญาณใดกล้าพยายามฝึกฝนเพราะการจะฝึกกังฟูแห่งความตายมิงเตียนนั้นต้องตายก่อนและไม่มีใครกล้าลอง ชูอียูรู้ว่าเธอจะต้องตายตั้งแต่แรกดังนั้นเธอจึงเตรียมตัวล่วงหน้า การฝึกฝนกังฟูแห่งความตายใต้สวรรค์ของปรมาจารย์นั้นต้องการพลังงานที่ทรงพลังมากเพื่อฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อให้ได้พลังที่ทรงพลังอาจารย์บังคับให้รวมจักรวาลเป็นอาณาจักรเดียวก่อนที่เขาจะเสียชีวิต จุดประสงค์คือวันนี้เสียงของสตามิตอดังก้องกังวานผ่านห้องโถง มีสิ่งมีชีวิตมากมายที่เข้าสู่ Water Moon Realm ในครั้งนี้ หลังจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ตายพวกมันจะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ทรงพลังอย่างยิ่ง และพลังงานทั้งหมดนี้จะถูกดูดซับโดยร่างกายของอาจารย์เมื่ออาจารย์ดูดซับพลังได้เพียงพอเขาสามารถฟื้นคืนชีพได้และคุณสามารถก้าวเข้าสู่ความโกลาหลได้ ดังนั้นงานของคุณคือหาทางฆ่าผู้แข็งแกร่งจากทุกสาขาอาชีพซิงยุนออกคำสั่งครั้งนี้มีคนที่แข็งแกร่งมากเกินไปที่เข้าสู่ Water Moon Realm ตอนนี้ช่องทางออกของ Water Moon Realm ถูกปิดและมีรูปแบบที่ทรงพลังปกป้องอยู่รอบๆ Water Moon Realm รูปแบบเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยเจ้านายของเขาเองก่อนที่เขาจะเสียชีวิตและพวกมันก็น่ากลัว ใน Nine Realm ที่ไม่มีที่สิ้นสุดมีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งในระดับ Chaos Realm เท่านั้นที่สามารถฝ่าการก่อตัวได้ ตอนนี้ไม่มีชายที่แข็งแกร่งใน Chaos Realm ใน Water Moon Realm คนที่แข็งแกร่งที่เข้าสู่ Water Moon Realm ในครั้งนี้ต่างก็จับเต่าใส่โกศข้าพเจ้าขอปฏิบัติตามคำสั่งของสำนักพระราชวัง เสียงอันไพเราะกังวานดังขึ้น ซิงยุนกล่าวต่อ ตำแหน่งหัวหน้าของเทียนโม่พาวิลเลียนว่างลงแล้วใครก็ตามที่ทำหน้าที่ที่ทรงเกียรติที่สุดในครั้งนี้จะเป็นเจ้านายของเทียนโม่พาวิลเลียน เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนในเทียนโม่พาวิลเลียนก็รู้สึกสะเทือนใจโดยเฉพาะจีซาหลังจากควบคุมเทียนโม่พาวิลเลียนแล้ว เธอสามารถใช้พลังของเทียนโม่พาวิลเลียนเพื่อกลับไปยัง Eternal Domain ในขณะนี้ไม่มีชายที่แข็งแกร่งคนใดที่เข้าสู่ Water Moon Realm ที่รู้ว่าอันตรายได้มาถึงแล้วและเจียงเฉินก็ไม่รู้เรื่องนี้เช่นกัน เจียงเฉินอยู่กับจื่อเว่ยทั้งสองกำลังเดินอยู่ในซากปรักหักพังโบราณ สถานที่นี้ก็ถูกทำลายเช่นกันพวกเขากำลังเดินบนซากปรักหักพังที่พังทลาย จื่อเว่ยคุณสามารถก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งความโกลาหลได้จริงหรือ เจียงเฉินถามด้วยความสงสัย โดยธรรมชาติจื่อเว่ยพูดด้วยความภาคภูมิใจบนใบหน้าของเธอ สิ่งที่ฉันฝึกคือกังฟูเจี้ยจิว Heavenly Crossing Tribulation กังฟู Heavenly Crossing Tribulation ของฉันได้เสร็จสิ้นแล้วและ Heavenly Crossing Tribulation คุง FU ได้ทะลวงผ่านอุปสรรคแห่งความโกลาหล ตอนนี้ตราบเท่าที่กำลังของฉันหากคุณฟื้นตัวคุณสามารถก้าวเข้าสู่ Chaos Realm ได้ หลังจากที่คุณก้าวเข้าสู่ Chaos Realm คุณต้องการทำอะไร เจียงเชนอดไม่ได้ที่จะถาม ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย จื่อเว่ยลูบคางของเธอเธอคิดไม่ถึงจริงๆ นั่นคืออะไร จู่ๆจื่อเวยก็ชี้ไปด้านหน้าข้างหน้ามีเทือกเขาลวงตาปรากฏขึ้นและพระราชวังลวงตาก็ปรากฏขึ้นบนยอดเขาพระราชวังดูราวกับฝันราวกับว่ามันไม่มีอยู่จริง เจียงเฉินมองไปรอบๆฉันยังเห็นฉากนี้ เขายังผงะเล็กน้อยและพูดว่า ฉันไม่รู้ หลังจากที่ภูเขาและพระราชวังลวงตาปรากฏขึ้น ภูเขาและพระราชวังก็ค่อยๆปรากฏขึ้น และในที่สุดก็กลายเป็นจริง การปรากฏตัวของเทือกเขาตระหง่านได้กระตุ้นการรับรู้ของผู้ที่แข็งแกร่งจำนวนมากในโลกพระจันทร์น้ำ และมีสิ่งมีชีวิตมากมายรอบๆเทือกเขาโทออก เมื่อสิ่งมีชีวิตจำนวนมากปรากฏขึ้นสิ่งมีชีวิตในชุดดำลึกลับก็ปรากฏตัวขึ้น ทันทีที่สิ่งมีชีวิตชุดดำเหล่านี้ปรากฏตัว ชายที่แข็งแกร่งบางคนก็ถูกโจมตี พวกที่อ่อนแอกว่าเล็กน้อยถูกฆ่าตายโดยตรง และพวกที่แข็งแกร่งก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน เจียงเฉินยังสัมผัสได้ถึงสิ่งมีชีวิตที่แอบเข้ามาใกล้ เขาหันกลับมาทันทีและตบมือของเขา พลังฝ่ามือที่น่าสะพรึงกลัวถูกเปลี่ยน โจมตีโดยตรงในความว่างเปล่า ด้วยการโจมตีด้วยพลังฝ่ามือของเขาสิ่งมีชีวิตในชุดดำก็ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าสิ่งมีชีวิตในชุดดำนี้ได้พบกับฝ่ามือของเจียงเฉินและผลที่ตามมาอันน่าสะพรึงกลัวของการต่อสู้ก็กวาดไปทั่ว ทั้งเจียงเฉินและสิ่งมีชีวิตที่สวมชุดดำต่างถอยหนีด้วยความตกใจเจ้าหนูใน ระยะไกลสิ่งมีชีวิตตัวเก่าในชุดดำมีสีหน้าตกใจและอดไม่ได้ที่จะพูดว่าข้าไม่คาดคิดว่าความแข็งแกร่งของเจ้าจะพัฒนาขึ้นมากในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ เจียงเชนยังเห็นอย่างชัดเจนชายผิวดำคนนี้อีเช่นกลิ้งคือจูซิงผู้อาวุโสของเทียนโม่เทมเพิลชายผู้แข็งแกร่งในช่วงปลายของเทียนจีดาว ตอนนี้การตกของฝุ่นละอองในช่วงปลายเทียนจีดาวตามปกตินั้นไม่ได้รับการเอาใจใส่อย่างจริงจังเลย แม้ว่าอาณาจักรของเขาจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นของเฮงจิดาวเท่านั้นแต่เขาก็ได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตที่ไม่มีที่สิ้นสุดภายในครึ่งก้าวของดาวสุดขั้วและความสำเร็จของเขาในขอบเขตที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นสูงมาก สายเลือดปัจจุบันของเขาแข็งแกร่งมากเช่นกัน ตราบใดที่เขาเข้าสู่ขั้นปลายของ W เลียงเทียนจิดาวในอาณาเขตของดาวดาวที่สำคัญแม้ว่าเขาจะไม่สามารถฆ่ามันได้ แต่เขาก็ยังต่อสู้ได้ คุณเอง การแสดงออกของเจียงเชนก็กลายเป็นเฉยเมยเช่นกันเจียงเชนไม่ได้มีความประทับใจที่ดีต่อเทียนโม่พาวิลเลียน โดยเฉพาะเต่า ก่อนที่กิสุจะตามล่าเขาเกือบจะเสียชีวิตและตอนนี้เขาถูกโจมตีโดยผู้อาวุโสของเทียนโม่พาวิลเลียนและความโกรธในใจของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน วิญญาณการต่อสู้ที่ทรงพลังปรากฏขึ้นในร่างกายของเขา จื่อเว่ยคว้าตัวเจียงเฉินได้ทันเวลาและพูดด้วยเสียงต่ำอย่าทำอะไรวู่วามนี่คือถ้ำชูอียูและผู้มีอำนาจทั้งหมดจากเทียนโม่พาวิลเลียนก็อยู่ที่นี่หากคุณยั่วยุ Hall Master และรอง Hall Master เจ้าจะถูกพิจารณาว่าเป็นสี่ราชาผู้ยิ่งใหญ่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราจะรับมือได้ในตอนนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ในใจของเจียงเฉินก็สลายไปไม่น้อย อาจารย์วันนี้ข้าไม่อยากทะเลาะกับท่าน ออกไปซะ เขาพูดอย่างเย็นชา จูซิงยังรู้ว่าเจียงเฉินเป็นเรื่องยากที่จะรับมือ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้อยู่ที่นี่นานเกินไป แต่หายตัวไปในความว่างเปล่า ในขณะนี้เจียงเฉินยังรู้สึกได้ว่ามีการสู้รบเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ และผลที่ตามมาอันน่าสยดสยองของการต่อสู้ก็ถาโถมเข้ามา ผลพวงของการต่อสู้นั้นรุนแรงมาก แต่ภูเขาด้านหน้าดูเหมือนจะได้รับการปกป้องด้วยพลังลึกลับและการสู้รบที่นี่ไม่สามารถทำลายภูเขาได้ เกิดอะไรขึ้น เจียงเฉินขมวดคิ้วด้วยความสงสัยในสีหน้าของเขา และถามทำไมศาลาเทียนโม่ถึงโจมตีสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ สีหน้าของจื่อเว่ยก็จริงจังเช่นกัน และเธอพูดด้วยใบหน้ากังวล ฉันกังวลมันยังคงเกิดขึ้น ครั้งนี้เทียนโม่พาวิลเลียนเผยแพร่ถ้ำชุยยูด้วยการประโคมข่าวครั้งใหญ่อนุญาตให้บุคคลที่แข็งแกร่งเข้าไปได้ และเธอรู้สึกว่ามีการสมรู้ร่วมคิดในเทียนโม่พาวิลเลียน ฉันควรทำอย่างไร เจียงเฉินมองไปที่จื่อเว่ยออกไปก่อน จื่อเว่ยคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ศาลาเทียนโม่แข็งแกร่งมากและความแข็งแกร่งโดยรวมยังแข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์นิกายชางคังเหมินของฉันโดยที่ปรมาจารย์นิกายของฉันไม่ออกมา หากเราเผชิญหน้ากับพวกเขาโดยตรงกำลังแสวงหาความตายของตัวเอง ตอนนี้หากเรารู้ก่อนว่าเทียนโม่พาวิลเลียนต้องการทำอะไรเรากำลังวางแผนอื่นอยู่ เธอดึงเจียงเชนและออกจากพื้นที่นี้อย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าทั้งสองก็ปรากฏตัวขึ้นในดินแดนไร้ผู้คน เจียงเฉินนั่งอยู่บนก้อนหินซิลเวอร์ยืนอยู่ตรงหน้าเขาทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรสักคำ ฉันจะถามใครสักคน จู่ๆเจียงเฉินก็ยืนขึ้น GSSA เข้าร่วมเทียนโม่พาวิลเลียนและยังคงเป็นผู้อาวุโสเธอต้องรู้แผนของเทียนโม่พาวิลเลียนเจียงเฉินตั้งใจจะไปหาเธอเพื่อถามเกี่ยวกับสถานการณ์และถามว่าเทียนโม่พาวิลเลียนต้องการทำอะไร ในเวลานี้เรายังอยู่ด้วยกัน จื่อเว่ยมองไปที่เขาและพูดว่า ตอนนี้มีอันตรายมากมายในถ้ำชูอียูและเมื่อเราพบชายที่แข็งแกร่งจากเทียนโม่พาวิลเลียนเราก็สามารถดูแลซึ่งกันและกันได้ ใช่ เจียงเชนพยักหน้า